สิ่งที่เป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ เฮาทุกคนได้เกิดมาพ้อพระพุทธศาสนา แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮาทุกคน มี ร่างกายที่สมบูรณ์ บ่เจ็บบ่ป่วย เพื่อที่จะได้ทำความเพียร ทำ มื้อเล็กมื้อน้อย สะสมไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในดวงใจแต่ละคนครับ รีบทำไปตั้งแต่มื้อนี้ครับอย่าได้คิดว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ ยิ่งยังหนุ่มยังสาวก็ต้องยิ่งทำครับเพราะเรามีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าแก่โตลงไปเรา อาจจะทำบ่ได้เต็มที่เท่าที่ควรครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ มะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนตานุคัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตปนาการาภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังตีคารตังหิตายะสุขายะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมะการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส
ตังโคปนาภะ
โอ
ภะคะวันตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วาคาติตาปิคุณังโย ธัมโมกุโลก ปะทนานิ จัตตาริสาเน วันทามหัง ตะมะหะรัง วะระธัมมะเมตัง ธัมโมโย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ทุติยานุสติฐานัง วันทามิตัง ธัมมัสสาหัสสมิตาโสวะ ธัมโมเมสามีจิโก ธัมโม กาสะฆาตาจาวิทาตาจันทสเม ธัมมัสสาหัง นิยาเทมิ สีลัง ชีวิตังสุตัง วันทันโตหัง กะริสามิ ธัมมัสเสวะตุสัมภะตัง นาทิเมสรณังอัญญัง สรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ วัจเจยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันทมานีนัง ยังปุญญังปัสสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเยสุตัสสะเตชะสา กายะวาจายะวะเจตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหันตุอัจยะ กาลันตเรสังวริตุงวะเท ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญช ติวรังโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ วะ สุปฏิปัน คุณาธิโก โลภะภิโกอริยปุคลาสังฆาสิโต สีลาธิธัมมปวราสยกายจิตโต วันทามหังสมญาณคณังสุสุตัง สังโฆ สัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังเส สังฆัสสะหัสสังชาโต สังโฆเมสามิจิโต สังโฆ โลกาสกาตุรัสสะ วิธาตาสังตัสเม สังฆังสาหังนิยาเทมิอภิวันติ ตัง